ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมีบาดาลนะครับผม ก็เจอกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็ได้มาทำการ สแกนหาชั้นน้ำบาดาลนะครับ วันนี้มาอยู่ที่อำเภอบ้านไผ่นะครับขอนแก่นนะครับผม เราก็ได้กลับมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ กลับมาทำไร่ทำนานะครับ ก็พอดี FC ก็เรียกใช้เรานะครับ ที่อำเภอบ้านไผ่นะครับ วันนี้ก็เลยพาเก๊นะครับมาสำรวจหาชั้นน้ำบาดาลนะครับ ก็ เพื่อจะเจาะ เราต้องสำรวจหาชั้นน้ำก่อนนะครับ ที่เหมาะสมว่าจะใช้การได้กี่เมตรกี่เมตรนะครับนี่ครับ ทางลูกค้าก็มีแผนจะ สร้างบ้านนะครับ ทำ บ้านสวนนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการสแกนหาชั้นน้ำอยู่นะครับผม ก็สำรวจด้วยเครื่องสแกนนะครับ ก็ ยัง ไม่เจอชั้นน้ำเท่าไหร่นะผม ก็ FC ท่านไหนนะครับแล้งนะครับ ตอนนี้ก็ยังภาวะแล้งอยู่นะครับ ก็ตอนนี้กลับมาภาคอีสานบ้านเรานะครับ ก็โทร เรียกใช้ได้นะครับ ผมยินดีให้ บริการนะครับ ก็ภาวะแห้งแล้งนะครับ น้ำฝนก็ไม่ตกตามฤดูกาลนะครับ ฝนก็ทิ้งช่วงอีกแล้วนะครับ ยังไงก็ น้ำนะครับเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับ ต้อง มีนะครับ แล้วก็สำรวจนะครับ ก็คง หาสัก 2-3 ที่นะครับ หาสัก 2-3 กราฟนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า เครื่องจะขึ้นมาเป็นกราฟนี้ครับเราก็จะเอาข้อมูลไปอ่าน ชั้นดินชั้นน้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมว่า ชั้นน้ำจะอยู่สักกี่เมตรครับ ประมาณนี้นะครับ FC ท่านไหนสนใจนะครับ เรียกใช้เรานะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้บริการนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม